การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่งมีสาวน้อยน่ารักชื่อว่าลินลี่ เธออาศัยอยู่กับครอบครัวในกระท่อมเล็กๆ ใกล้ป่าลินลี่เป็นเด็กใจดีและรักสัตว์มาก เธอมักจะเดินเล่นในป่าทุกวันเพื่อชื่นชมธรรมชาติและเล่นกับสัตว์ต่างๆ วันหนึ่งขณะที่ลินลี่เดินเล่นอยู่ในป่า เธอก็พบกับกระต่ายตัวหนึ่งชื่อ บันนี่ ซึ่งกำลังนั่งเศร้าอยู่ใต้ต้นไม้ ลินลี่เดินเข้าไปหาบันนี่และถามว่า ทำไมเจ้าถึงดูเศร้าอย่างนี้ล่ะ บันนี่ตอบว่า ฉันทำหลงทางและหาทางกลับบ้านไม่เจอ ฉันกลัวมากและไม่รู้จะทำอย่างไรดี ลินลี่ฟังด้วยความเห็นใจเธอยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะบันนี่ฉันจะช่วยเจ้าหาทางกลับบ้านเอง เราจะไปด้วยกัน จากนั้นลินลี่และบันนี่ก็เริ่มออกเดินทางด้วยกัน ลินลี่ใช้สติปัญญาและความอ่อนโยนในการหาทาง พวกเขาผ่านป่าทึบข้ามแม่น้ำและปีนเนินเขาไปด้วยกัน ระหว่างทาง ทั้งคู่ได้สร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น ลินลี่ช่วยบันนี่ค้นพบเส้นทางที่ถูกต้อง และบันนี่ก็เล่าถึงเรื่องราวในป่าที่สนุกสนานให้ลินลี่ฟัง ในที่สุดพวกเขาก็พบโพรงของบันนี่ที่อยู่ลึกในป่า บันนี่ดีใจมากและกล่าวขอบคุณลินลี่จากใจจริง ถ้าไม่ได้เธอฉันคงหาทางกลับบ้านไม่เจอขอบคุณมากนะลินลี่ ลินลี่ยิ้มและตอบว่า เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกันเสมอ จากวันนั้นเป็นต้นมาบันนี่กับลินลี่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขามักจะพบกันในป่าและเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน และลิลลี่ได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและแบ่งปันความเมตตาไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เรามีเพื่อนแท้ที่มีคุณค่าในชีวิตอีกด้วย คติสอนใจ มิตรภาพเกิดจากความเมตตาและการช่วยเหลือกัน เมื่อเราทำดีต่อผู้อื่นความสุขและมิตรภาพจะตามมาเอง